เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผม Lentroyer อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตู้ของ Seele นะครับ ตู้นี้เลยตอนนี้มีอยู่ 15,000 เฮ้ยใช่ 15,000 เพชรนะครับ แล้วก็ 14 ตั๋ว แต่ผมจะขออนุญาตแลกเป็นตั๋วทอง ก่อนก็แล้วกันนะครับ มันเอาเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเค เอ้ยไม่ใช่อันนี้เราต้องแลกตรงไหนนะ อ๋อนี่ไง ดีตัวนี้ นะครับ 95 ใบนะครับ เปิดแม่งให้หมดเลย <laughs> ยังเป็น ID สายฟรีอยู่นะครับ ID นี้ ฉะนั้นผมก็จะเปิดยับยับไปเลยนะครับ ดูที่ว่าจะได้ เขาเรียกอะไรเอโดรอนนะครับ ว่าจะได้ เอา ว่าจะได้กลุ่มดาวเท่าไหร่นะครับ โอเคป่ะ ไปก่อนเลย 10 ครั้งนะครับ มันมีวิธีดูอยู่นะครับ ว่าเราจะได้ทองไหมดูที่ใบนะครับ ว่าเป็นลุงหรือเปล่า อันนี้ไม่ลุงนะครับ ก็กดข้ามไปเลย โอเค ได้ฮุกแล้วก็ไลท์โคนอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร โอเค ไป 20 ลุงไหม จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอเค ไม่ลุงกดข้ามไปเลย <laughs> โอเคครับ นาตาชา ไปอีก 30 กดข้ามแม่งเลยดีไหมข้ามแม่งเลย <laughs> โอ้โห นาตาชานะครับผม ไปกดรัวๆเลยแล้วกัน เอา เพื่อความรวดเร็วนะครับผม โอเค อลัน เห็นอยู่ในเรื่องอยู่ โอ้ฮุกอีกแล้ว ฮุก E6 เลยไหมเนี่ย โอเค เปิดแบบเกรี้ยวกราดนะครับผม <laughs> เพราะว่า โอ้โห แบบเกลือมากนะครับ เห็นหลายๆคนเปิดคือแบบ โอ้โห แบบน้ำตาแทบไหลนะครับ แบบไม่มาเลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะเกลือนะครับ เดี๋ยวเอาไป ได้ใครครับ โอเค Seele E1 นะครับผม จัดไป เอา 29ไป เอาให้หมด ปั๊บ ฮุก แล้วก็ไลท์โคนของเปล่าใช่ไหม ไป ปั๊บ อ๋อฮะ เกลือนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเกลือนะครับแบบนี้ โอเค เหลือ 9 ใบ มันขาดอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้ เป็นตัวนี้ดีไหมวะ หรือจะเก็บไว้รอแลก ดี สักอันหนึ่ง คงไม่เป็นไร <laughs> นะครับ โอเค อันหนึ่งพอนะครับผม เป็นคลิปที่รวดเร็วมากนะครับ เปิดไว เปิดไวไปไว ไป โอเค เปล่า 2 คนเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ <laughs> มาเปิดกาชาสายฟรีนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอดู โอเค ได้ E1 มาเนาะ ปั๊บ จัดไป เปิดไปงั้นแหละครับผม นะ เพราะว่า ผมคิดว่าผมคงเล่นเกมนี้ไม่นานนะครับ <laughs> ก็เลยเปิดไปนะครับ เพราะมันเป็นเกม turn-based นะครับผม ถ้าเป็นแนวแบบ hack and slash อย่างนี้โอ้โหยาวแน่นอนนะครับ แบบเกนชินนี่ยาวๆเลย แต่ว่าอันนี้โอ้โห ไม่น่าจะยาวนะครับเราเสียงติดอ่าง <laughs> อยู่ๆก็พูดติดอ่าง โอเค ได้ฮุกมา C4 แล้วก็ตัวใหม่อีก3ตัวนะ เปียร่า อันนี้ใครวะไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็อารันนะเฮ้ยได้กลุ่มดาวอารันด้วยเหรอ โอเค โอเค กลุ่มดาวของเปียร่าด้วย จัดไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผม แค่มาเปิดกาชาสายฟรีนะครับผม เพราะว่าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ใช่สายฟรีแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยมาเปิดไว้สักคลิปหนึ่งนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
行って。